เอกกี้ซียูสวัสดีครับฮะ อ้าวค่อยเห็นเจ้าไปทางโน้นแล้ว
เอาไงเจ้าจะขับไหวบอกคันนี้เหรอ
ค่อยขับนี่ก็ได้
แน่ใจบ่
เออค่อยๆขับไป
โอ้
ไหนๆก็จะได้ขับเปลี่ยนกันแล้วเดี๋ยวลองขับไปเลยเจ้าไปศึกษาตรงนั้นแล้วเดี๋ยวค่อยขับตรงนั้นไป
เจ้าไหวบอกคันนี้นะ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวค่อยไปกับลูกพี่ค่อย
วันนี้ถือว่าได้งานเยอะ
เออ เอาไหวก็ไหว
จะไปไหมล่ะไปนู่นเหรอ
ใช่
ใครขับนู่นน่ะ
ไปนี่แหละ
อ่ะไป โอเคนะทุกท่านนะเราก็สรุปแล้วใน FC ทุกท่านนะ เราจะขับรถอีแต๊กกลับไปด้วยนะครับเพราะว่ารถแอดไนนี่นะฮะมันบ่ไหวพี่น้องนะแต่วันนี้เราจะพยายามนะครับ ขับเอาไปให้ถึงได้นะพี่น้องเนาะนะครับขับรถโยกไปโยกมาอยู่สั้น นี่ช่างพง เอาเรื่องพี่น้อง โอ้ยเจ้ากลับมาได้จังไดวะนี่
โอ้ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
ตอนนี้นะ FC พี่บ่าวไทโซ่นะไปขับรถของแม่มาต่อย
ครับ
ส่วน ช่างพงไปขับรถตุ๊กๆส่วนพี่เอกกี้ขับรถ
ครับ โอ้โห
ของผม โอ้โหเป็นไง
สุดยอดค่อยคารวะเจ้าเลยเจ้าขับมาได้ถึงนี่ เอาเรื่องหนักจริง
เจ้าตอนไปช้าๆนี่เจ้าจะหนาว
เออหนัก พี่น้องเอ้ยตายแล้วเอ็นไหนคือผ้าเฮ็ดแนวนี้พี่น้อง
ดูรถดูรถ ดูรถ ดูรถ
เอา
ของเจ้าระยะทางสั้นๆให้โอกาส
โอ้ยปวดแขนแทบพี่น้อง โอ้ยตายเจ้า เบิดสภาพเลยรถโอ้ย นี่คนก็นึกว่า ไม่หนักเท่านี้นะนี่
ที่ไหนได้
โอ้หนักเอาเรื่องพี่น้องเอ้ย
แต่ตอนมันวิ่งแล้วมันก็ดี
ตอนวิ่งโอเคหน่อยนะตอนเลี้ยวตอนที่ขับรถซาๆนี่โอ้
ถ้าขับรถช้านะมันหนัก
เออ
เพราะตอนวิ่งมันทดแรงได้อยู่
โอเคอยู่ใช้ได้อยู่
ตอนวิ่งนะพอได้อยู่
โอ้ยตายแล้วพี่น้อง แล้วต้องประคองไว้ตลอดด้วยนะพี่น้อง
ปล่อยไม่ได้ได้ปล่อยมันลงเขาเด้
เออ ตายแล้ว โอ้ยก็อยากอายดิ ยอด โอ้ แต่ก็ออกกำลังกายดีนะมันดีนะ
นี่ ออกกำลังกายดีบ่
ออกกำลังกายดีออกไป
โอ้เจ้าขับตลอดสุดทางเลยสินะ
กามใหญ่เลยครับป่าน
เนาะโอเคเนาะ
เออได้
เจ้าผมมีคนขับรถแล้ว
แบ่งกันแบ่งกัน
สบาย แ
แบ่งกันถ่ายแบ่งกันลงคลิปนะ
บ่งกันปวดแขน
แบ่งกันปวดแขน
แม่บ่าวเทโซ่แกดักหน้าเราไว้เลยนะ
ถึงบ้าน นะว่าแกปวดแขน
แกปวดแขนคือจบเลยนะ
เอาแต่แกปวดจริง นะแกปวดจริงโยกไม่ไหวหรอกนี่โยกไม่ได้หรอก
ปวดจริงนะ
หมดสภาพแล้วนะ
แกอายุเยอะแล้วเนาะ
อายุเยอะแล้วนะเข่าอะไรเห็นเนี่ยอะไร
นี่นะสิเฒ่าแล้วเนาะบดีเนาะไอ้ยังก็บดีเนาะ
<laughs> โอ้วิวสวยมากเลยกันไหน พระอาทิตย์จะตกนะ
คือสาเหตุที่เราต้องทำแบบนี้นะ FC เป็นเพราะว่าเราต้องเอารถตุ๊กๆเนาะ
น่า
ซึ่งรถตุ๊กๆเนี่ย หรือว่ารถอีแตนเนี่ย
อ่า
มันเป็นเครื่องรถไถ
ครับ
มันประหยัดน้ำมัน
อ่า
เติมลิตรหนึ่งเนี่ยไปกลับได้สบาย
อ่าอ่า
ไปอาทิตย์หนึ่งเนี่ยน่าจะอยู่
อ๋อ
นะสบาย
ใช่ใช่ใช่
นะเราก็เลยเอารถ ของพี่ชายหรือว่าน้องชายของแม่มาตอยเนี่ย
อ่า
มาใช้ นะครับ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นนะครับ FC ทุกท่านนะ ตอนนี้นะให้ช่างพงขับตุกๆแล้วก็พี่บ่าวเตโซ่ขับรถของช่างพง นะครับส่วนเจ้าก็เอามาขับรถให้ค่อย
ใช่
ลองดูลองเชิง
สุดยอด ใช้ได้ใช้ได้
<laughs> จะได้อยู่เนาะ
ใช้ได้ได้
อันแรกๆอ่ะมันอย่างนี้แหละ
อืม
ค่อยขับอยู่บ้านไม่มีปัญหา
ใช่ไหม
ขับอยู่บ้านสบายแต่ขับทางไกลเป็นชั่วโมงแล้วโอ้ตายแล้ว
อ่า เอาเรื่องนะ
เอาเรื่อง
โอ้น่ะพี่เบาทนไม่ได้เซงเลยนะนอ
นี่ใน FC เราก็ตามไหมเราหรือไง
เราก็ตามช่างพงไป
ตามช่างพงไปเนาะ
เออ เราดูด้วยเผื่อรถเขามีปัญหาอะไร เขาใช้งานตลอดมั่งรถคันนี้
ใช้งานตลอด
ใช้งานตลอดนะโอเคงั้นก็ได้โอ้ขับเร็วเหมือนกันนะ เร็วอยู่นะนี่ วิ่ง50-60นี่ก็ได้เรื่องเลยล่ะนี่ โอ้แน่นอน
นี่ใน FC เราก็ตามช่างพงไปนะช่างพงก็ขับรถตุกๆไป
ครับ
นะครับ ก็พรุ่งนี้เราจะเอาของ อุปกรณ์งานช่างของเราเนี่ยใส่รถตุกๆไปคันเดียว
อืมอืม
แล้วไปกลับก็คันเดียวเพื่อ
อ่า
save น้ำมัน
อืม
เพราะว่าเรา ไปกลับเนี่ย ถ้าสองคันเนี่ยน้ำมันมันก็จะกินเยอะมันไม่ใช่ระยะทางแค่
เนาะ
2-3 กิโล
ใช่
ถ้าเหมือนบ้านลุงถนอมน่ะ3 กิโลเนี่ยโอเคไหวอยู่อันนี้มัน30 กิโลนะ
เนาะ
30 กิโล
ไปกลับ60
มันไปกลับนี่มันหนักอยู่เด้ค่าน้ำมันน่ะ
ใช่ ไม่ไหวนะ
เพราะฉะนั้นน่ะก็เลยเอารถตุ๊กๆไปใน FC
อ่า
นะครับเพราะว่าช่างพง เพิ่น อยากให้เราไปด้วยกัน
อืมอืม
นะครับเราก็เลยตัดปัญหาถ้าเกิดไปด้วยกันเนี่ยให้เที่ยวนะเราไปไม่ไหว
อ่า
แต่จะไปรถคันแกคันเดียวก็ไปไม่หมด
ไม่หมดเออ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเอารถตุ๊กๆในคันใหญ่เนี่ยไป
อ่า
ใน FC นี่นะท่านผู้ชมก็ตามตูดกันไป
อ่า
นะตอนนี้ก็จะค่ำแล้วนะท่านผู้ชมทุกท่าน นะเราก็ได้งาน เยอะอยู่วันนี้
อืม
สังเกตดูเหยียบมิดไม้แล้วน่ะ
ใช่ไหม
มิดแล้วมิดแล้วนะเสียงน่ะ มิดแล้ว
เลยนะ
ขึ้นเนินน่ะ
เออ
มิดไม้แล้ว
เออ สุดยอดนะ
เสียงดังปรัดปรัดเลย
นั่งรถอี ไอ้รถนี่ก็ได้ feel อีกแบบหนึ่งนะ
อีกแบบหนึ่ง
นะก็ได้อีกแบบหนึ่งนะ
ได้คอนเทนต์เพิ่มด้วยนะ
อืมได้ มันได้กินลมชมวิวกว่า
แต่ตอนนี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้ร้อนเนาะไม่น่าแล้วพวกเจ้าบ่นว่าร้อน
โอ้ยร้อนสิ
ฝั่งโน้นมันยังดีหน่อย
มันมีหน้าต่างฝั่งเจ้านี่ฝั่งโน้นมันปิด
โอ้ตายแล้ว
แล้วค่อยอยู่ข้างหลังเจ้าคิดเบิ่งป้านั่งในตู้อบพี่น้อง
ค่อยเข้าใจเลย
พวกเจ้าได้สุดยอด
ค่อยพวกเข้าใจพวกเจ้าที่
เจ้าก็ลำบากอีกแบบนึงนะมุกไข่ก็ลำบากอีกแบบนึงลำบากนั่งในตู้อบเจ้าลำบากปวดแขนครับแต่ว่ามีหน้าต่างอะไรแบบนี้มันก็โอเคอยู่
แต่ว่าไอ้ตัวกระจกหลังมันเปิดได้เจ้าไม่เปิดอ่ะนั่นน่ะข้างหลังมันเปิดได้อยู่
เหรอ โอ้แล้วค่อยก็ไม่รู้นะ
โอ้ตายแล้ว เนี่ยแล้วเราต้องเปิดข้างหลังมันแหละพรุ่งนี้ ตอนนี้ก็หลายคันเขาเริ่มหมั่นไส้เราแซงกันไปหมดแล้วนะ <laughs> นี่นะท่านผู้ชมทุกท่านก็ตามตูดช่างพงไปเรื่อยๆนะ
ครับนะ
โอ้โค้งก็กล้าแซงเนาะ
แสงได้เฉย
โอ้แน่นอนจริงๆ
ไม่เป็นไร เป็นไร
ไปแล้วกลัวรถมันโผล่มาจะเอยังเลย นี่นะท่านผู้ชมทุกท่านนะก็ เราก็จะ ไปแบบนี้แหละพี่น้อง นะครับ
ชมวิวชมบรรยากาศข้างทางไป
ชมวิวไปเรื่อยๆเนาะ
ง่วงเลยบ่
โอ้นี่ยังไม่ครึ่งทางเลยเราขับรถนี่
ใช่ไหม
เฉพาะเดินทางเนี่ยผมว่า
ถ้ามันก็พูดถึงมันก็เสียเวลาเหมือนกันนะพูดถึง
มัน เพราะว่าเฉพาะเดินทางนี่ก็หลายนาทีอยู่นะ20 30ได้อยู่
ใช่
30 นาทีได้ไหม
ได้นะไปกลับไปนี่ได้นะ ทีเราก็ล้าจากการเดินทางมันก็ล้าอีกแบบเหมือนกันนะ
มันก็นาน มันข้อดีข้อเสียก็ต่างกันเนาะ
ต่างกัน
ข้อดีข้อเสียกับการนอนที่หน้างานกับการกลับมานอนที่บ้านช่างพงเนี่ย
อ่า อ่า
กลับมานอนที่บ้านช่างพงเนี่ยมันก็สะดวกในการที่นอนที่อะไร
สะดวก อ่า
การกินกันอยู่ แต่ลำบากในการขับรถ
ใช่
แค่นี้
อยู่หน้างานเราตั้งแคมป์เราก็ตื่นมาเราก็ ซัดหน้างานเราก็ซัดเลย นะ ก็
นี่นะท่านผู้ชม
ไม่ต้องเดินทางก็สบายหน่อยไม่เหนื่อย แต่ธรรมดาแหละมันก็ต้องมีอย่างเสียอย่างแหละ
เอา
ว่ากันไป
ก็เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่บ้านช่างพงนะท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ
ได้ KCU
ก็ฝากคลิปนะไว้เท่านี้ก่อนเนาะ
ฝาก ครับ
สวัสดีครับผม
KCU สวัสดีครับสวัสดีครับ